ลาบหมูกรอบนะครับ พุ้นนะ พี่น้องเคยกินบ่ ลาบหมูกรอบ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ เอามาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ลาบหมูกรอบนะครับ พุ้นนะ พี่น้องเคยกินบ่ ลาบหมูกรอบ <laughs> ลาบหมูกรอบ ลาบหมูกรอบครับ เอา อันนี้ซกเล็กนะครับ อันนี้ผักกับผักแกล้ม ลาบหมูกรอบต้องกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง นี่นึ่งข้าวเหนียวมา บ่ได้นึ่งดอก ซื้อข้าวเหนียวเพิ่นมา ต้องเว้าแบบนี้ ลาบหมูกรอบว่าซั่น เอาลองเบิ่ง พี่น้องคือสิบ่ค่อยคุ้นเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูลาบหมูกรอบ เอาหมูกรอบมาลาบ โอ้ แซ่บ อันหนึ่งลาบสุก อันหนึ่งลาบดิบ ไก่เนยจักหน่อย พี่น้อง งัวบ้านเฮา จ้ำน้ำนัวมันเข้าไป ผ้าขี้ริ้ว โอ้ย พุ้นน่ะ โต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  ปืนใหญ่ เบิ่ง ผักนางเลิศ กับลาบกับก้อยก็เข้าท่าครับ เข้าท่า แซ่บไปอีกแบบ ฝนตกพี่น้องเอ้ย พายุเข้า ไปตายอันนั้นผู้เพิ่นเกี่ยวข้าว สงสารผู้เพิ่นเกี่ยวข้าว โอ้ หนาวได้สองสามมื้อ ฝนตกลงมาเลยบัดนี้ครับ ผ้าขี้ริ้ว ผืนใหญ่ครับ ขมถืกใจครับ นี่ก็แซ่บ แต่แซ่บแบบสุก แซ่บแบบติดมัน แซ่บแบบมีความกรอบๆ โอ้ คักคัก จักสิคุยอันใดก่อน <laughs> ผู้กินก็จักสิคุยอันใดก่อนพี่น้อง นางเลิศเนี่ยหอมคัก เอา โอ้ จวดบาดนี่ คักคักคักพี่น้อง โอ้ แซ่บ โอ้ จวดจวด ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ